ครับสรรหาแต่จะแดกวันนี้เราจะมาผัด หนูหนูนานะครับ ที่จะมีก็หนูครับ
ถ้าไม่อาบน้ำจะไวกว่า
ครับแล้วก็จะเผาหนูครับ แล้วก็ทำครับ แล้วก็ไปผัดครับ แล้วต่อไปก็เตรียมพริกแกง แล้วก็ใบกะเพราพริก แล้วก็ ใบมะกรูดนะครับซอย ครับขั้นตอนแรก ตั้งกระทะเดี๋ยวจะรวน หนูกันครับ กันขาวนะครับ เดี๋ยวเรารวนพอสุกสักหน่อยนะครับ แล้วก็จะเอาออกแล้วก็จะผัดพริกแกงครับ ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มผัดโดยใส่น้ำมันเล็กน้อยแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลยครับ ครับพอได้ที่เราใส่หนูลงไปเลยครับ ครับระหว่างที่เราผัดกันเราก็ย่างอีกสักสองตัวเพราะว่า หกตัวครับมันเยอะไปที่จะผัด ครับพอเราจะผัดรวนให้สุกอีกสักหน่อยก็จะปรุงรสแล้วก็จะใส่ พริกใบมะกรูดแล้วก็ใบกะเพราลงไปครับ ครับพอได้ที่แล้วก็ใส่พริกใบมะกรูดลงไปเลยครับแล้วก็รวนไปเรื่อยๆ พอปรุงจนถูกใจแล้วก็ผัดจนสุกแล้วก็ สุดท้ายก็ใส่ใบกะเพราลงไปครับ อันนี้เราแฝงเครื่องตามภูมิประเทศครับมีอะไรก็ใส่นั้นครับ ก็ไปเสร็จครับผัดหนูง่ายๆตามสไตล์ใบสรรหาแต่แดกครับ ครับลองทำตามดูครับ ผัดหนูง่ายๆตามสไตล์ใบสรรหาแต่แดกมีอะไรก็ใส่อันนั้นครับชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้น ลองดูทำตามนะครับรับรองอร่อยชัวร์ ครับหนูย่างก็เสร็จร้อยเหมือนกันครับ
น้องพี่เขาอยู่ในช่อง YouTube เลยนะ